สวัสดีครับ ผมอยู่วิหารเทพสถิต พระกิติเฉลิม ที่นี่มีสี่ชั้นนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ชั้นที่สี่ครับ รูปที่ได้เห็นนี่นะครับ คือพระศรีศากยมุนีพุทธเจ้า พระศรีศากยมุนีพุทธเจ้าครับ สวยงามมากครับ ผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ เสาเป็นมังกรนะครับ ดูประตูดิครับ สวยงามมากเลยเป็นภาพสี หาชมได้ยากนะครับ ต้องขึ้นมาถึงชั้นสี่ ด้านหน้าผมเป็นภาพนูน นูนเลยนะครับ ไม่ได้ภาพเขียนนะครับ เป็นศิลปะภาพนูนออกมา เฉพาะเสาก็โอ้โห มังกรทั้งนั้นเลย ดูนะครับ นี่เป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ แต่ละปางไม่เหมือนกันนะครับ ลักษณะดูที่มือนะครับ พระหัตถ์จะไม่เหมือนกัน สวยงามมากครับ แจกันยักษ์เลยนะครับ เสาประดับไปด้วยมังกรทอง เจดีย์นะครับ ให้ดูที่หลังคา ทั้งหมดมีอยู่เก้าชั้น สวยงามมากนะครับ สมเด็จพระอนุตตรธรรมมารดา นู่นเลย แล้วก็ ตรงนี้เป็นมังกรแจกันคู่ เจดีย์คู่เลยนะครับ เก้าชั้น สมเด็จพระมารดาแห่งดวงดาว ครับ สวยงามมากครับ ความศรัทธาความเลื่อมใสออกมานะครับ ดูนี่ครับ พระธรรมวิทยาพุทธ พระธรรมวิทยาพุทธสมเด็จพระมารดาแห่งดวงดาว ข้างล่างเป็นหมู สวยงามมากครับ ภาพนูน แกะลายนูนออกมา อันนี้พระโพธิสัตว์ครับ พระอมิตตพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์เหมือนกัน ดูนะครับผมบอกมาดูพามาดูด้านนอกนะครับนี่เป็นกระถาง อันนี้เป็นที่จุดตะเกียง ครับมี องค์ใหญ่ๆกันเลยนี่เป็นกระถางทองเหลือง อุ้ยใหญ่มากเลยนะครับ ที่จุด ดูนะครับด้านนอกนะครับ ซ้ายมือผมเป็นระฆังยักษ์ แล้วก็ จำหน่ายวัตถุมงคล ตรงนี้เป็น พระแม่ธรณีนะครับวิหาร อันนี้คือเป็นประตูทางเข้า นี่คือไหว้ฟ้าดิน สะสวยงามมากครับ ด้านซ้ายผมนะครับเป็นเขาสามมุก เขาสามมุกนะครับแล้วก็ ทะเลอยู่ด้านหน้าผม